งานจ้า มันจะดึกจ้า จะไม่ทันงาน พ่อจะไปทำงานแล้วหนูจะมาขวางประตูไว้ไง พ่อจะไปทำงาน พ่อจะไปทำงานแล้วหนูขวางประตูไว้ไม่ได้ เร็ว หนูจะขวางประตูไว้ไม่ได้ พ่อจะไปทำงานจ้า พ่อจะไปทำงานแล้วนะ เปิดประตูให้ด้วย พ่อจะไปทำงานจ้ะ เปิดประตูให้ด้วยจ้ะ เปิดประตูจ้ะ ไม่ใช่ปิดจ้ะ งานจ้า มันจะดึกจ้ะ จะไม่ทันงาน พ่อจะไปทำงานแล้วหนูจะมาขวางประตูไว้ไง พ่อจะไปทำงาน พ่อจะไปทำงานแล้วหนูขวางประตูไว้ไม่ได้ เร็ว หนูจะขวางประตูไว้ไม่ได้ พ่อจะไปทำงานจ้า พ่อจะไปทำงานแล้วนะ เปิดประตูให้ด้วย พ่อจะไปทำงานจ้ะ เปิดประตูให้ด้วยจ้ะ เปิดประตูจ้ะ ไม่ใช่ปิดจ้ะ